เฮ้ย ไม่น่าเชื่อเลย เช้านี้ยังอยู่กรุงเทพอยู่ PAMAhouse อยู่เลย วันมาถึงลงเครื่องเนี่ย เราได้สองสถานที่สำคัญที่เรา หมายมั่นจะมาเยี่ยมเยียนให้ได้ นั่นคือวัดเชียงทอง และ
พระธาตุภูสี
พระ ธาตุภูสีซึ่งขึ้นไปจากข้างด้านบนนี่เองไหนแจงกระดกขึ้นไป จะเห็นว่าอยู่ข้างบน เหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
ขึ้นบันได <laughs> ขึ้นบันได สามร้อยกว่าขั้นไปถึงข้างบนนู่นมีพระธาตุอยู่แล้วก็เป็นจุดชมวิวเมืองหลวงพระบาง แล้วก็เป็นจุดชมพระอาทิตย์ตก
แล้วก็ดูดูด้านฝั่งนู้น
ตอนนี้ข้างล่างของพระธาตุก็ เป็นตลาดกลางคืน ไนท์มาร์เก็ตแล้วตอนนี้ ยาวเลย เดินได้อีกลอกละลอกหนึ่ง แต่ตอนนี้ให้แม่พักเหนื่อยก่อน <laughs> ยาวเลยตลาด
เหนื่อยจ้า นั่งพักก่อน เดี๋ยวจะไปลุยอาหาร แล้วคิดว่า คงได้กินยาแก้ปวด <laughs> ก่อนนอน <laughs> โอ้ยตอนนี้ยุงเริ่มเยอะแล้วแหละ เปิดแล้ว เปิดแล้ว ห้องกว้างมาก
จองเป็นเตียง twin ก็นึกว่าจะ twin สามจุดห้า ฟุต
มันทวินแบบนั้นเลย
น่าจะเป็น twin หกฟุตหรือห้าฟุตเนี่ย ใหญ่มาก
หกฟุตนะ ไม่ใช่ห้าฟุตอะ
<laughs> โอ้โห
หกฟุต ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากค่ะ หกฟุตค่ะ
อันนี้อยู่ไหนคะ
ตัวนี้อยู่วัดเชียงทองค่ะ
อ่า นี่อะไรคะข้างหลัง
ฝั่ง ฝั่ง เออ ฝั่งนี้เป็น เอ่อ รูปที่เกิดจากการ เอ่อ ติด แก้วสี แก้วสี ซึ่งซึ่ง
อืม
เออ เปิดเกิดขึ้นมาตั้งแต่โบราณแล้วต้องไปอ่านประวัติเอาเองนะ และอันนี้เป็น ในข้างในเนี่ยมีพระพุทธรูปอยู่ ปกติจะไม่เปิด จะไม่เปิด แต่ว่ามันมี มีจุดให้ส่อง เป็นรู น่าจะมีกระจกอยู่ แล้วก็ส่องเข้าไปก็จะเห็นข้างในมีพระพุทธรูปสององค์ ซ่อนอยู่
ต้องไปส่องแบบนั้นที่เขากำลังส่องอยู่ แล้วมุมมุมมหาชนล่ะคะ มุมมหาชน
มุมมหาชนอยู่ตรงนี้นะคะ
ประชิงเลยค่ะ
อยู่ตรงนี้ค่ะ มหาชน ก็จะเป็นจุดที่ต้องมาถ่ายรูปกัน
ต้องมาถ่ายรูป
อืม
ตามรอยสบายดีหลวงพระบาง วัดเชียงทอง
โอ้อันนั้นเขาเป็นแดดมันต้องมาช่วงไหนเช้าหรือเปล่านะ ไหนลองถ่ายเอามาถ่ายเซลฟี่สองคน
ไปท่านดูไป เอารองเท้า
当下的。
อันนี้ไม่ได้รอไม่ได้รอ รอตรงนี้แหละย่ำมากดถ่ายให้ ย่ำ เย้
我自己调就行了，不用。你给燕子，这叫燕子啊，我在用。啊，对的嘞。
侬快点噻，马上不是。哦，对对对对，哎，来了，笑一笑，来了，再拍，
来了，我我弄一张。没得没得，没得没得，没得，没得，别不出来了。太阳下山了，先下山了。
你出来吧，出来，
出来，这样吧，这样吧。
对，对，看那对盖对盖，对对盖，是怎样？对对对，哎，蛮好的，这张也蛮好的。对，快，我来我来我来。
两分钟以后。
马上不
周りを回ると全部自動でやってくれる。結構高かった。高かった。値段、え、値段値段はまあ高かったけど。で、ろく、ななまんぐらいしたかな。で、なんか友達が持ってて、それを見せてもらって。
那边过来的嘛，
เหนื่อยไหม
เหนื่อยจังเลย เมื่อกี้รีบไปหน่อย กลัวจะมาถ่ายพระอาทิตย์ตกไม่ทัน
เลย
รีบเดินแล้วรีบขึ้น ต้องพักก่อนเนาะ ไม่พักเลย ต้องน็อกกลางทาง
ค่อยๆ พักน็อกกลางทางทีนึงแล้วค่อยๆขึ้นต่อมา มาน็อกข้างบนอีกหน่อยนึง นี่เหมือนเป็นเอ่อ พระธาตุหลวงพระบาง ธาตุพระบาง กลางวันก็ตรงนี้จะเป็นถนน แต่กลางคืนก็ปิด เป็นถนนคนเดิน เป็นตลาดกลางคืน ตลาดมืด ซึ่งตรงนี้ก็คืออยู่ตรงข้ามกับพระธาตุภูสีเลย พระธาตุภูสีที่จะขึ้น ต้องขึ้นบันได ไปชมวิวเมืองหลวงพระบางตรงนี้นะคะ ก็เรียกว่า เดินได้หมดเลยแถวนี้ ชมวิวแล้วก็ชมพระธาตุ ขอบคุณค่ะ แม่ สับปะรดมะนาว สับปะรดเลมอน อันนี้มะม่วง มะม่วงบานาน่า ไพน์แอปเปิล <laughs> สดชื่นยิ้มออกเลยเชียว ฝนเริ่มตกไหมคะ เริ่มเก็บ เริ่มคลุมผ้ากันใหญ่ อ่า ตอนนี้คนเดินไม่รู้จะหลบไหนเนี่ยแหละ ฝนตก
ตรงนี้ร้านนี้ก็มีอะไรขายนะ มีเบียร์
<laughs> กำลังดูหนมครก เป็นไงบ้างเดินมาเรื่อยๆ <laughs> อิ่มแล้ววันนี้
นมครก
ได้หนมครกกับ
กับ ไข่อะไรนะ
ไข่แผ่น
ไข่แผ่น
เป็นไส้เอ่อเป็นสาหร่ายทอด
สาหร่ายสาหร่ายทอด
เป็นเหมือนกับเขาบอกเป็น ของที่มีเฉพาะที่ลาวเนาะ
ทำไมเมื่อกี้เราไม่ผ่านอ๋อเราเราเดิน
หาขนมครกพอเจอร้านแรกดีใจรีบซื้อแล้วก็อ้าวมีอีกร้าน <laughs>
อ๋อนี่ไม่อยากหมูกระทะแจง
อ๋อหมูกระทะแบบนั่งนั่ง
เฮ้ยแจงเราไม่ได้เดินมาทางนี้เราเดินทางนู้น
นั่งพื้น
เราเดินมาทางนู้นแจงแล้วถ้าเราเดินกลับเราเดินกลับทางนู้นเรานี่
เราเดิน วันนี้ก็อิ่มแล้ว เหนื่อยแล้ว <laughs> แต่ยังพกของกินกลับห้องพัก กำลังจะเดิน ตะลุยตลาดมืดก่อนกลับที่พักอีกรอบนึง
นมครกนมครก
เดี๋ยวอีกนิดนึงเดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้วที่พัก นี่อยากกินเห็นในคลิปมา
เห็นในคลิปอยากครกไปกินนมครกกัน
อยากกินต้องมาหา
ก็เลยต้องมาซื้อไม่ไม่ได้หาหาไม่เจอหรอกแต่มันดันเจอสดี
<laughs> พอดีเจอ พอดีเจอ แต่ก็บ่นอยู่บ่นอยู่ไม่เจอนมครกทำไมไม่เจอนมครกอะ โอเค
ดูเยอะดูเยอะดูดูมาเยอะ
คงไม่ได้ช็อปอะไรเพราะว่ายังไม่อยากขนของ <laughs> แต่ก็เดินดูไปเรื่อยๆ